สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาเลี่ยมนะครับแมลงภู่คำนะครับนี่ครับสุดยอดเครื่องรางพังภาคเหนือนะครับ เนี่ยต้นตำรับจากนะครับหงสาวดีนะครับนี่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 เครื่องรางคู่ชีพบุเรงนองนะครับ นี่นี่นี่พระเจ้าผู้ชนะสิบทิศ <coughs> มาดูวิธีการล็อกนะครับ สำหรับแมลงภู่คำที่เป็นการแกะนะครับไม้ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับระวังปีกดีๆนะครับเพื่อน ระวังปีกดีนะครับอย่า นั่นนะครับนะครับหักง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้การล็อกด้านข้างนะครับ ไปตามสัดส่วน ของแมลงภู่นะฮะนี่นี่ไปตามนี้นี่ แล้วก็ใช้เวอร์เนียนะครับค่อยๆวัด ระยะต่างๆไปนะครับให้มาประมาณนี้ <coughs> เราจะไม่เอาไม่บีบหัวนะฮะ จะปล่อยให้ในส่วนหัวเขาเป็นอิสระนิดนึงแต่เราจะเลือกการล็อกตั้งแต่ขาหน้ามาจนหาตัวท้ายนะครับ ส่วนบล็อกนะครับเพื่อนๆตัวนี้ผมจะใช้เป็นฝา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับลูกค้าอยากได้ฝาหนาๆนะครับก็จะใช้บล็อกตัวผู้สามมิลนะครับนี่ ใสๆมาเลยนะครับแล้วก็ตัวเมียเนี้ยจะใช้แผ่นสามมิล เป็นไม้อัดสามมิลประกบกันนะครับ ประกบด้วยกาวร้อนนะครับ <coughs> ส่วนภายในเอากาวลาเท็กซ์ทานะครับด้านข้างก็จะเหยาะกาวร้อนแค่นี้ก็สนิทแล้วครับ ก็เป็นนะครับหกมิลนะครับเพื่อนๆเนี่ย แรงกดมันจะได้มีนะครับสำหรับเราจะกดฝาที่มีความหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับต้องใช้ตัวเมียหนาๆเอาไว้เลยนะครับอย่างน้อยต้องมี สี่ห้า มิลนะครับ <coughs> นะครับมาดูเริ่มต้นนะครับนะครับชุดนี้ผมจะใช้แกนสามมิลนะครับ ใช้แกนสามมิลนะฮะ ก็เอาระยะปีกเนี่ยให้เหลือประมาณ หกเจ็ด มิลก็พอผมจะทำดินสอชุดพิเศษนะครับเนี่ยเนี่ยทำเป็น roller ให้มันมีระยะห่างจากเจ้าตัวบล็อกตัวผู้เนี่ย ประมาณ หกเจ็ด มิลนะครับ <coughs> เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องทิ้งปีกไว้เยอะนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับก็ นะครับ วาดเริ่มต้นก็ใช้บล็อกตัวผู้นะครับมาวางแล้วก็ วาดชิดๆนะครับ ด้วย ดินสอ ศูนย์จุดห้า เรานี่แหละครับเอาชิดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้น การทำแกนนะครับเราจะเลือกใช้แกนสี่มิลห้ามิลหกมิลก็ได้นะครับแต่อย่าเกินหกมิลนะครับสำหรับพระที่หนาขนาดนี้แต่ในกรณีที่ผมใช้สามมิลก็เพราะว่า ลูกค้าเขาขอเป็นฝา หนึ่งจุดห้า รวมฝารวมแกนไปแล้วมันตกหกมิลนะครับพอเดี๋ยวถ้ามันหนากว่านี้แทงกระหนกไปเมื่อยนะครับแทงยากลำบากมากเลยนะครับก็เลยต้องเลือกใช้แกนกลางสามมิลนะครับ รวมฝาหน้าฝาหลังไปเป็นความหนาหกมิลนะครับก็ยังพอแทงกระหนกไหวนะครับหนากว่านี้ผมก็แทงไม่ไหวนะครับเจ็บนะครับเจ็บแขนนะฮะ นะครับมาดูเริ่มต้นนะครับก็วาดโครงมาก่อน โครงอย่างนี้ นะครับนี่ เอาง่ายๆก่อนโครงอย่างนี้มาก่อน แล้วเรานะครับ เอาต่อเจ้าตัวแมงผู้เนี่ยมาวางนะครับเดี๋ยวเราจะเหลือนะครับในส่วนของหัวไว้เห็นไหมครับ จะเหลือช่องประมาณนี้ไว้เราจะไม่เอาหัวไปชนสุดของเจ้าตัวบล็อกตัวผู้ที่วาดไว้นี่นี่เราจะคั่นเขาไว้ประมาณนี้ แต่ตอนฉลุเราจะฉลุออกหมดเลยให้เขามี ในช่วงของการเปิดโล่งช่วงหัวนะครับ ดูนะครับ แล้วเริ่มต้นนะครับเราจะล็อกจากขาหน้าเนี่ยก่อน ขาหน้านี่เลยครับนี่ขีด mark ไว้เลยนะครับประมาณนี้ นี่เราขีดนะครับระยะเลยเนี่ย ตรงนี้คือจุดนี่จุดแรกเลยเนี่ย <coughs> คั่นไว้ก่อนนะครับ ครับแล้วก็เพื่อนๆค่อยเอาเวอร์เนียนะครับค่อยๆวัด <coughs> นี่ นี่ครับ ตรงนี้เราก็จะตีโค้งขึ้นมาเนี่ยตีโค้งมาหาหัว นี่ นี่วาดเข้าไปตีโค้งมาอย่างนี้ครับนี่นี่นี่ฮะเป็นวงกลมนะครับ ได้ได้ช่วงหัวเสร็จแล้วแล้วก็มาวัด ใช้เวอร์เนียนะครับวัดสัดส่วนช่วงนี้ให้หมดมีความลึกความกว้างเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็วัดมานะครับ วัดมาพอประมาณนะครับ นี่ครับ นี่ครับ <coughs> มันก็จะค่อนข้าง ยากๆนิดนึงนะครับถ้าองค์แรกนะครับเพื่อนๆเรา ทำผ่านไปแล้วนะครับ องค์สององค์สามนี่ง่ายเลยนะฮะ นี่นะครับมันจะมีระยะเนี่ย นี่ระยะแบ่งช่วงขาเนี่ยเราจะดูระยะแบ่งช่วงขาเท่าไหร่นะครับ ขาหน้าขาหลังลำตัวนะครับ <coughs> ก็เราก็ใช้เวอร์เนียพลาสติกแล้วนั่นแหละครับวัด นี่ความกว้างนี่ครับของช่วงนี้เท่าไหร่เราก็ทาบลงไปนะครับ <coughs> นี่ความกว้างของหน้าอกเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเห็นจะเห็นได้ว่านะครับเวอร์เนียมันมีความสำคัญนะครับในการทำงานพวกรอยองค์พวกนี้นะครับ ซึ่งมันไม่มีขนาดที่ตายตัวนะครับมันเป็นการแกะด้วยมือนะครับสัดส่วนทุกอย่างมันมีความผิดพลาดหมดนะครับ แต่ละตัวมันก็ทำออกมาไม่เท่ากันนะครับเราก็ต้องวัดทีละตัวทีละตัวไปนะครับเหมือนตัดเสื้อนะฮะประมาณนั้นเลยนะครับ นี่เนี่ยอยู่หน้างานเพื่อนๆก็ใช้ดุลพินิจการเอาเองบ้างนะครับกะเอาบ้างคาดคะเนบ้างอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยช่วงขาหน้าต้องโค้งๆแล้วก็ วาดไปตามรูปแบบอย่างนี้บ้างนะครับ นี่เรามองสัดส่วนที่มันพอวาดได้เราก็วาดไปเลยนะครับเพื่อนๆวาดเป็นตามลำป้องไปเรื่อยๆ นะครับเห็นไหม สัดส่วนนะครับในช่วงของตูดมันยาวขนาดไหนก็ วัดมาก่อนแล้วก็ลากเข้าไป ให้มันดูเป็นงาน ใกล้เคียงใกล้เคียงอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวถึงขั้นตอนที่เราฉลุต่างๆนะครับเราก็ ค่อยมาไล่หานะครับในสัดส่วนที่มัน ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะฮะ นี่ครับเบื้องต้นก็จะได้ประมาณนี้นี่นี่นี่จะได้ลำปล้องนะครับที่สามารถล็อกประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวเราก็ไปเจาะรูนะครับเจาะรูแล้วก็ไปฉลุมานะครับเพื่อน นะครับฉลุแล้วก็ ไปขัดผ้านะครับจุดนี้ก็อย่าใช้ไฟฟู่นะครับเพราะว่ามันมีหยักอะไรเยอะเราก็ใช้การขัดผ้านะครับ ก่อนขัดผ้าเพื่อนก็เอาแกนไปลนไฟก่อนนะครับแล้วค่อยมาขัดผ้านะครับพอถึงเวลาเราลนแกนเข้าองค์พระจริงมันจะได้ไม่กลับมาหมองอีกครั้งนะครับ นี่ครับก็ลองเทียบดูนะครับประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมฮะเทียบด้านด้านข้าง ทั้งสองฝั่งเนี่ยเอียงเอียงเทียบดูนะเราจะเห็นระยะเลยนะครับ มันจะเห็นระยะชัดเจนเลยครับเราเทียบด้านข้างๆก่อน นะครับ นี่ประมาณนี้แล้วเราก็ไปลนไฟนะครับ นี่จุดนี้นะครับมันจะขาดจะเกินจะแน่นจะฟิตยังไงนะครับพอถึงจุดนี้แล้วนะครับมันก็จะสามารถยืดหยุ่นช่วยได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ครับไม่ต้องกังวลนะครับเพื่อน แต่เบื้องต้นในการวัดเวอร์เนียหาพื้นที่อะไรพวกนี้เราก็ ทำในเบื้องต้นก่อนนะครับประมาณนี้ให้มันใกล้เคียงที่สุดนั่นแหละครับ ลนแกนนะครับเพื่อนก็ลนแกนตัวนี้ค่อนข้างให้อ่อนเลยนะฮะ ก็ดูครับเสียบเข้าไปปกตินะฮะ นี่ครับแกนสามมิลนะครับเนี่ย นี่ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าหยักเขามันเยอะนะครับ จุดที่จะช่วยกัน รัดในองค์พระ อ่ามันก็เยอะตามมาด้วยนะครับเพราะงั้นเปอร์เซ็นต์ในการช่วยกันล็อกเนี่ยมันก็จะมีสูงใช่ไหมฮะ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ ในส่วนของการกดฝาหน้าฝาหลังนะครับ มันก็จะช่วยประคองในส่วนของด้านบนของเจ้าตัวแมลงภู่นะครับตรงโหนกข้างบนเนี่ยครับ ซึ่งก็หมดสิทธิ์นะครับที่แมลงจะสามารถดิ้นได้นะครับหมดสิทธิ์นะครับไม่มีทางนะฮะ นี่ นี่ครับดูนะครับมันจะจับนะครับอยากยิ่งเยอะตามสัดส่วนพวกนี้เขาก็จะช่วยกันจับนะฮะนี่ครับล็อกหมดนะครับไม่มีหลุดแล้วครับ แล้วฝาบนก็จะสามารถช่วยกดมาตรงในช่วงบนด้วยนะครับก็ยิ่งแน่นไปใหญ่นะฮะ นี่ครับ เห็นได้ว่าแกนสามมิลนะครับก็สามารถทำได้แต่ว่าตอนที่เรากดฝาหน้าฝาหลังเราอาจจะต้องหนุนช่วยนะครับ ซึ่งจะต้องหนุนด้วยแผ่นประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ หนุนเพิ่มไป รวมแล้วตัวผู้ก็จะมีความสูงที่ สี่จุดห้า มิลนั่นเองนะครับ ระยะนี้ ระยะนี้ประมาณประมาณนี้ครับ นะครับก็ไปกดฝามานะครับก็ ถ้าแอร์ปั๊มดันไม่ขึ้นนะครับในกรณี ความหนา หนึ่งจุดห้า แอร์ปั๊มปกติดันไม่ขึ้นนะครับผมใช้ เจ้าตัวสูบนะครับที่สูบรถยนต์นะฮะ ดันนะครับ ที่ผมเคยดันให้เพื่อนๆได้ชมนะครับในส่วนของผ้าอบนะครับ หรือก็จะเป็นสูบเหยียบนะครับตัวละหนึ่งร้อยนะครับไอ้อย่างนี้เอาเอาขึ้นนะครับเพื่อนนี่ครับ มาดูนะครับวิธีการนะครับ ครับการเดินน้ำยา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับมันก็จะมีนะครับข้อ เพิ่มเข้ามานะครับอีกจุดหนึ่งนะครับคือ เราต้องเดินน้ำยาช้าๆนะครับ อย่าเดินแบบเฟี้ยวทีเดียวจบนะครับ โอกาสคืนขอบเขามีนะฮะเพราะว่ามันเป็นฝาที่หนานะครับมันไม่ใช่ฝาบางแบบหนึ่งมิลหรือ ศูนย์จุดแปด นะฮะ นะครับวางใบมีดสี่ใบนะครับซ้ายขวาเป็นใบมีด ชนิดบางนะครับหัวท้ายคือใบมีดที่มีความหนากว่าซ้ายขวาเริ่มต้นเลยฮะ ปล่อยน้ำยาเข้าไปนะครับนิ่มๆนะครับ นิ้วโป้งซ้ายประคองเบาๆพอนะฮะไม่ต้องบีบแรงนะครับ ให้น้ำยาเขาค่อยๆวิ่งไปนะครับ <coughs> ฝาที่มีความหนา หนึ่งจุดห้า ก็จะมีการเดินน้ำยายากกว่านะครับ นี่ครับทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเห็นไหมฮะ ครับผมจะยังไม่ดึง ซิมออกเหมือนกับการเดินฝาปกตินะฮะ ค่อยฉีดน้ำยาไล่เข้าไปนี่ครับให้เขาเข้าไปเต็มกันเนี่ย เห็นไหมฮะ เติมซ้ายเติมขวาไปนะครับเพื่อน นี่ คือนี้ปล่อยให้น้ำยาเขามีโอกาสได้ ได้หนากว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับ เพราะงั้นน้ำยานะครับวิ่งเข้าขอบชิดเต็มนะครับแล้วเวลาเรากดตัวนี้เข้าไปเขาจะเข้าไปเต็มขอบเปี้ยเลยนะครับแล้วก็ไม่มีการคืนแน่นอนฮะถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับได้รอบหนึ่งละ ประคอง ดึงเห็นไหมฮะ แล้วก็ใช้ตัวหนีบอ่อนๆค่อยๆหนีบเข้าไป ลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ จะเกิดความใสแจ๋วโดยที่ไม่มีการเกิด เป็นลายน้ำหรือว่าตัวหนอนต่างๆไม่มีหรอกครับถ้าเดินลักษณะนี้นะฮะ นี่ครับ นี่ก็คือเพื่อนๆเดินน้ำยาช้าๆแล้วก็ควรเลือกใช้ตัวหนีบที่มันอ่อนๆนะครับ สำหรับท่านใดที่ประสบปัญหา เดินมาแล้วเป็นลายน้ำต่างๆ ต้องเสียเวลาเอาพระไปแช่น้ำเป็นครึ่งวันครึ่งคืนอะไรประมาณนี้เพื่อนๆลอง ใช้วิธีการนี้ดูนะครับ คือเดินไม่ต้องเร็วมากนะครับเพื่อนไม่ต้องเดินเฟี้ยวนะครับเดินพอดีๆช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะประมาณนี้ครับเห็นไหมครับว่า น้ำยาจะไม่มีการขาดขอบเลยนะครับสำหรับ ฝาที่หนาๆอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับทิ้งไว้ประมาณสามนาทีสี่นาทีนะครับแล้วก็มาเดินฝาหลังนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ฝาหลังก็เหมือนกันนะครับเดินช้าๆนะครับนี่มาเริ่มเลย จากพื้นที่ที่มันกว้างเนี่ยไอหัวบัวนี่แหละสำคัญที่สุดเลย ให้หัวบัวสวยกว่า จุดที่เราจะแต่งหัวบัวเนี่ยมันสวยๆไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะทำงานด่วนจุดนี้ต้องใช้น้ำยาที่ผสมกาวร้อนนะครับ นี่ แต่ผมไม่ได้ทำงานด่วนนะครับผมจะใช้ตัวแห้งช้านี่แหละครับ นะครับค่อยๆปล่อยน้ำยาไปนะครับ เต็มซ้ายเต็มขวาไปนะครับ ผมจะเดินแบบใจเย็นเลยนะครับสำหรับฝาหนาๆอย่างนี้นะฮะ <coughs> เห็นไหมครับ โอ้อันนี้นะครับใบมีดติดสีมานะครับแต่ดีนะครับอยู่นอกอยู่นอกอยู่นอก นะครับ นี่ค่อยๆเติมไปอย่างนี้นะครับ น้ำยาก็จะวิ่งวิ่งไปตามขอบนะครับแล้วก็สามารถ เข้าไปเต็มเปี้ยนะครับนี่ค่อยๆปล่อยตัวนี้เบาๆ ใช้ตัวนี้เป็นอ่อนปล่อยตัวนี้เบาๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆเดินช้าๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องถึงกับเร็วแต่ไม่ต้องถึงกับเอื่อยเฉอยนะครับ เอื่อยเกินไปก็ไม่ดีนะฮะนี่ประมาณนี้ นี่ตอนมันมาตอนมันมาเนี่ยเป็นตัววีแล้ว นี่นี่ตอนมาตอนมา ปึ้มเต็มนิ้วโป้งบีบนิดนึงบีบปล่อยบีบปล่อยเห็นไหมน้ำยาปุ๊ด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 มาแล้วก็ปล่อยนิ้วโป้งหนีบไปเลยฮะ นะครับ เรียบร้อยแค่นี้ก็เต็มเปี้ยนะฮะ เห็นไหมครับตอนที่เรานิ้วโป้งเราบีบฝานะครับลมมันจะดันออกแต่พอเราปล่อยนิ้วโป้งนะครับ เขาจะดูดน้ำยาเข้าไปนะครับเข้าไปแทนนะครับแล้วเราก็หนีบไปนะฮะปุ๊บ เขาก็จะเต็มนะครับแล้วก็จะไม่มีแรงบีบตัวซึ่งอาจจะส่งผลให้ ฝาเรามีการบีบตัวและเกิดการยุบฝาได้ในอนาคตสำหรับฝาบางๆนะฮะแต่ หนึ่งจุดห้า นี้ไม่มีการยุบนะครับ <coughs> หมดสิทธิ์นะฮะหมดสิทธิ์ยุบนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วครับเพื่อน ก็ไปเดินมานะครับนี่เจ็ดตัวนะครับ ชุดนี้เจ็ดตัว นะครับ นี่ครับทำเหมือนกันนะครับ นี่ครับมันก็จะยากๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นงาน handmade แต่ละตัวการเข้าแกนเราก็ต้องมาทำทีละขั้นทีละตอนนะครับ <coughs> นี่นะครับแช่น้ำนะครับเดินเสร็จแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ค่อยมาไล่แต่งไล่ แทงกระหนกประมาณนี้นะครับผมถึงเลือกใช้แกนสามมิลไงครับเพราะว่าประกบฝาหน้าฝาหลังรวมไปแล้วเป็นหกมิลนะครับถ้าผมใช้แกนห้ามิลนะครับประกบไปอีกสามเป็นแปดมิลนะครับแทงกันตะพึดตะพือนะครับ ถึงกับไหลสุดเลยทีเดียวนะฮะ ก็แทงกระหนกผม ก็ใช้หลักการใช้ตะไบ นะครับวัดไปทีละขั้นทีละขั้นอย่างเงี้ยครับนี่ วัดทีละขั้นแล้วก็แทงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆฝึกใหม่นะครับก็ควรใช้วงเวียนนะครับในการวัดช่วยนะครับเพราะผมเคยลงสอนไปหลายคลิปเหมือนกันนะครับอย่างเช่นคลิปสแตนหน้ารถนะครับผมก็ ใช้การ วัด วงเวียนนะครับให้เพื่อนๆดูวิธีการแทงเจ้าตัวลายพวกนี้นะครับ ซึ่งเราก็ทิ้งปีกไว้นะครับขอบข้างนะครับจากกระจกนะครับสี่มิลนะครับถ้าเราจะมีการแทงลายลักษณะนี้นะฮะ คือขีดขอบนะทิ้งไว้สี่มิลนะครับแล้วก็มาไล่แทงลงไปนะครับ แทงลายนะครับช่วงแทง เราอย่าให้ เขาไปลึก เกินสองมิลนะครับ ไม่ใช่แทงลายจนไปชิดขอบกระจก ใกล้ชิดขอบกระจกอย่างนั้นนะครับเดี๋ยว เกิดการหักได้นะครับสำหรับแกนนะฮะ นี่แทงเข้าไปเราต้องเหลือช่องไว้นะครับสองมิลนะครับ นี่ ครับก็ค่อยๆไล่แทงไปนะครับเอาประมาณสัก กีบสองชั้นก็พอนะครับส่วนชั้นล่างก็จะทำผิวๆลงประมาณนี้นะครับก็คือว่า เป็นลายเบื้องต้นนะครับนี่ลายเบื้องต้นผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ นี่ด้านข้างนี้ก็เก็บงานเป็นอีกฟันเฟืองหนึ่งก็จบนะครับ นะครับส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยครับตะไบไฮเทคนี่นะครับยอมรับว่ามันคุ้มนะครับเพื่อนก็ ลองซื้อมาใช้กันดูนะครับก็ ดูในเพจของตะไบไฮเทคก็ได้นะครับมันใช้งานประหยัดแรงเรานะครับ อันนี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำงานให้ออกมาเร็ว แล้วก็ทุ่นแรงเรานะครับเพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยมันจะ ต้อง แหมต้องตะไบต้อง แทงไปเท่าไหร่กันครับ เราต้องใช้เครื่องมือพวกนี้ช่วยบ้างนะครับ สำหรับงาน handmade เรานะครับมันก็ต้องมีของพวกนี้นะครับ มา ช่วยทุ่นแรง แล้วก็ทำให้งานเรามันเร็วขึ้น แล้วมันเนียนด้วยนะครับเนี่ยมันทำ เนี่ยเนี่ยผมเอามาแต่งพวกนี้ได้หมดเลยครับแต่งหัวบัวแต่ง ลายกระหนกต่างๆเนี่ยผมใช้ตัวนี้เลยนะฮะ <coughs> เนี่ยครับเรียบร้อย นะครับ พอแต่งเสร็จพอเวลาจะเก็บรายละเอียดคมๆต่างๆแล้วก็เอาตะไบสามเหลี่ยมนะครับมาแต่งนี่ฮะแต่งเอาความคมความสวยพวกนี้ เนี่ยนิดๆหน่อยๆนะครับ มันก็ช่วยเราได้เยอะครับเพื่อน เนี่ยครับเบื้องต้นก็เอาวิธีล็อกแกนมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแมลงภู่คำนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับเพื่อนถือว่าออกมาสู่วงการเครื่องรางเยอะนะครับสำหรับแมลงภู่คำนะครับเครื่องรางทางสายเหนือเขานะฮะ ถือว่าโอ้เป็นเครื่องรางชั้นเยี่ยมเลยนะฮะ นี่ครับ ชุดนี้ส่งประเทศจีนทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยยี่สิบตัวนะครับ ส่งประเทศจีนนะฮะ ก็เขาก็กลัวมันจะแตกที่นู่นก็ต้องใช้ฝา หนึ่งจุดห้า นะฮะใช้ฝา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับนี่แทงกระหนกก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ นี่ นี่ครับการล็อกนะครับก็จะเป็น ในรูปแบบแต่ละองค์มันก็จะล็อกต่างกันนะครับแต่ว่าล็อกวิธีการเดียวกันนะครับคือล็อกเว้าตามสัดส่วนนั่นแหละฮะ นี่ฮะ <coughs> นี่ประมาณนี้ นี่ครับก็จะทรงทำเป็นทรงๆนี้แหละครับง่ายๆดีนะครับมันก็จะสามารถ soft ตรงปีกได้แล้วก็ slope มาช่วงหัวได้พอดีนะครับนี่ เนี่ยครับเห็นไหมครับนูนก็จะประมาณนี้เห็นไหมฮะนี่นี่ประมาณนี้เลยช่วงฝาบนเขาก็จะล็อกช่วงโหนกของแมลงภู่ไว้พอดีนะฮะ ซึ่งไม่มีทางหลุดนะฮะ หมดสิทธิ์ดิ้นครับ ไม่มีทางนะฮะ นี่ครับ นี่ <coughs> หัวก็จะเปิดโล่งเห็นไหมครับช่วงด้านด้านในในแกนนะฮะหัวจะเปิดโล่งเพราะว่าคนจีนเขาจะจะค่อนข้างถือเรื่องนี้นะครับในการเลี่ยมพระก็อย่างเช่นพญาวานรลิงต่างๆเนี่ยจะให้ แกนชนหัวเขาไม่ได้เลยนะครับอย่างน้อยต้องมีช่องเว้นไว้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ เนี่ย แข็งแกร่งครับสำหรับฝา หนึ่งจุดห้า นะครับลองไปฝึกไปทำกันดูนะครับเพื่อนอย่าลืมนะครับถ้า หนึ่งจุดห้า เพื่อนๆต้องเว้นช่องไฟนะครับตัวผู้ตัวเมียเนี่ย หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ